ส่องลุคคิมเบอร์ลี่ในงานปาร์ตี้สละโสด ราคาไม่ธรรมดา ต้องบอกเลยว่าเตรียมนับถอยหลังเข้าสู่ประตูวิวาห์สำหรับคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสและหมากปริน ที่จะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 14 กันยายนนี้ที่ประเทศอิตาลี โดยคิมเบอร์ลี่ก็ได้เผยโมเมนต์แห่งความประทับใจ เมื่อแก๊งเพื่อนเจ้าสาวนำทีมโดยยายาอุรัสยา มากกี้ราศี โบเบญจวรรณและเพื่อนนอกวงการ ที่รวมแล้วมีทั้งสิ้น 10 คนด้วยกัน ได้จัดงานปาร์ตี้สละโสดให้แบบปังสุดๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า "My girls threw me a most awesome bachelorette party ever. I love you all so fucking much. #KimberlyBachelorette" และสำหรับชุดนี้ของสาวคิมเบอร์ลี่เลือกใส่เป็นชุดเดรสเกาะอกสีขาว มีความยาวเหนือเข่า สวมใส่สร้อยจากแบรนด์ดังอย่างที่คาด น่าจะเป็น Cartier สำหรับรุ่นที่คิมเบอร์ลี่ใส่นี้ก็คือ Cartier Love Necklace และ Two Diamonds มูลค่าจะอยู่ที่ราวๆ 96,000 บาท รวมไปถึงต่างหูจากแบรนด์เดียวกัน เพชรวิบวับทั้งตัว